ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lynch Lawyer นะครับ ข่าวสุดสัปดาห์ประจำอาทิตย์นี้นะครับ ประเด็นแรกนะฮะหนุ่มเลือดร้อน ร้องไม่ไหวแล้ว ด่าทอถึงขนาดแบบข้ามเซิร์ฟเลยนะครับ อดทนรนไม่ไหวแล้วนะครับ กับกิจกรรม Cute Critter Clash หรือว่าช้างหมูหนูแมวนะครับ น่าจะเป็นอาการของคนที่ หัวร้อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาหัวร้อนยังไง แล้วก็ วาจาที่เขาได้ ประกาศออกไปรวมถึงฝากสารนี้ไปถึง dev ว่า กิจกรรมเนี้ย มึงทำมาให้ใครเล่น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าข่าวแรกมันเกิดอะไรขึ้นกับ หนุ่มเลือดร้อนร้องไม่ไหวแล้วนะครับ Cute Catter ให้พ่อมึงเล่นนะครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่า หนุ่มคนนี้เปิดมากันที่ cross server นะครับนะตัวแชท cross server นะครับ cross server นี่เปิดมากับหนุ่มเลือดร้อนนะฮะ ไอกิจกรรมหมูควายช้างหมานี่แม่งทำมาให้พ่อใครเล่นวะไอสัตว์ <laughs> นี่เป็นอาการของคน หัวร้อนนะครับนะ ดูเหมือนว่าหนุ่มคนนี้จะเริ่มเล่นกิจกรรม Cute Critter Clash เพื่อที่จะขึ้น rank ให้สูงขึ้นเพื่อที่จะรับของตาม quest แต่ดูเหมือนว่า กิจกรรมนี้โชคจะไม่เข้าข้างเขาดวงเขาอาจจะไม่ดีหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ การที่เขาออกมาพูดแบบนี้ นั่นหมายความว่ามัน น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเขา เกิดอะไรขึ้นฮะ ไอสัตว์ ช้างกูแปด กูเจอหนูแดกทุกตา <laughs> นี่นี่เป็นอาการของคนหัวร้อนนะครับรวมถึงโชคไม่ดีเพราะฉะนั้น จะทำยังไงดีหลังจากที่นายคนนี้นะครับ เอ่ยหรือว่า ด่าทอบ่นนะครับนะเป็นการเป็นบทความที่การแบบว่าน้อยอกน้อยใจแล้วก็ฝากสารไปถึงเดฟนะครับว่าเขาทำมาให้ใครเล่น มึงแม่งทำให้ใครเล่นฮะกูได้ช้างกูเปิดปุ๊บได้ช้าง ศัตรูเปิดอีกรอบนึง แม่งได้หนึ่งอยู่ข้างๆกัน
อภัยให้ไม่ได้
แต่ดูเหมือนนายคนนี้นะครับน่าจะซวยมากๆเพราะเห็นเขาบ่นว่าเขาโดนแบบเนี้ย สี่ห้าตาติดแทนที่แรงเขาจะขึ้นเขาลดลดลดนี่น่าจะเป็นอาการของคนหัวร้อนนะครับซึ่งหลังจากที่นายคนนี้นะครับได้ทำการโพสต์หรือว่าแชทข้ามโลกเป็นการบ่นน้อยใจไปในไกลๆ ก็มีชาวเน็ตนะครับได้เข้ามาให้กำลังใจนะครับกันเยอะมากนะฮะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อีอีนี่ไม่ได้ตั้งใจเล่นโดนหนูแดกเดี๋ยวก็ได้หมวกครับใจเย็นนะฮะจากชาวเลิฟหกเก้า แล้วก็น่าจะมีประชาชนจากภาคอื่นนะครับมาให้กำลังใจกัน กันอย่างล้นหลามนะครับ เอา ไอ ดี มาเดี๋ยวเล่นให้หนึ่งชั่วโมงจบจากหมวยตี้มีเรื่องนะครับรับเล่นกิจช้างแมวแปดสิบบาทครับอันนี้ก็ถือว่านะมีในทุกปัญหาครับมีโอกาสหมดนะฮะมีโอกาสแทรกอยู่ในนั้นเสมออยู่ที่ว่าเงินอยู่ในอากาศของจริงนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันมาได้หรือเปล่านะฮะ
คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
รับเล่นกิจช้างแมวแปดสิบบาทครับ
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว
นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆรู้นะครับว่าช่วงที่ผ่านมานะครับวันที่สิบสองที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วไอ้กิจกรรมไอ้ช้างหมูหนูแมวที่พ่อหนุ่มคนนี้เขาบ่นนะฮะมันก็จะหมดอายุนะครับหมดกิจกรรมในช่วงวันที่ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะปั้นแรงหรืออยากจะลุยแรงอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับไปรีบเคลียร์ให้ดีแล้วก็จังหวะที่เล่นนะฮะก็ พยายามระงับอารมณ์ตัวเองด้วยนะครับฟ้าฝนมันอาจจะไม่เป็นใจวันนี้โชคชะตายังไม่เข้าข้างเราวันหน้าก็อาจจะเข้าข้างนะครับส่วนตัวผมนั้นก็เก็บครบเรียบร้อยนะครับนะ quest นะครับ ก็ได้จากการ เล่นเองนะครับไม่ได้จ้างนะฮะ นะ ไปเดี๋ยวไปกันที่ข่าวที่สองนะครับ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วมาไม่นานจำได้ไหมครับ สาวน้อยปริศนาเจ้าของเสียง ที่ทำให้ชาวเน็ตนะครับหรือว่าชาวพอนเตล่า ชาว Ragnarok Origin ได้หลงรักเสียงเธอนะครับตอนนี้นะครับสายข่าวเราเจอแล้วนะฮะว่าเจ้าของเสียงคนนั้นหน้าตาน้องเป็นยังไงซึ่งล่าสุดนะครับน้องได้ตอบกลับผมมาแล้วนะครับรวมถึง ส่งเสียงมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งสาวปริศนาเนี่ยนะครับหลังจากที่ผม ให้สายข่าวเรานะครับไปตามหาน้องมานะครับว่าเขาคือผู้ใดมีวาร์ปไหมหน้าตาเขาจะน่ารักเหมือนเสียงที่ชาวเน็ตนะครับต่างคิดไปเองว่าเขาจะแบบ น่ารักเหมือนเสียงเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับน้องล่าสุดนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะเหมือนเปลี่ยนชื่อหนีผมอะล่าสุดนะครับสาวเจ้าของเสียงปริศนานี้ก็ตอบกลับผมไปที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมทักไปถามเธอนะครับว่าพอจะสามารถเปิดวาร์ปให้ชาว Ragnarok Origin หรือชาว อาร์ โอ ของเราได้ยนโฉมกันได้ไหมครับว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงมีวาร์ปไหมโหแบบเสียงเพราะมากเลยพี่ๆหนุ่มๆใน เกม Ragnarok Origin นี่คือหลงกันไปนะครับผมถามเข้าไปแล้วน้องก็ได้ตอบผมกลับมาแล้วนะครับเป็นคลิปเสียงนะครับว่าเอ่อวาร์ปนั่นน่ะเนาะ อืม
อันที่จริง อันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ ยังไม่ลืมเธอ แต่ไม่เอาหรอก แบบว่าเกรงใจ
อืมก็เป็นการตอบโดยไกลๆนะครับว่าไม่เอาหรอก แบบว่าเกรงใจนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะก็หนุ่มๆที่คาดหวังแล้วก็รอวาร์ปน้องเขาอยู่นะครับคงจะได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ <laughs> อดนะฮะน้องนะครับก็หลังจากนั้นมาน้องแม่งส่งหาผมทุกวันนะฮะก็แบบ
จ๊ะเอ๋ทำทำอะไรอยู่คะ
อืมนะฮะรวมถึงแบบ หลังๆมานะครับเริ่มมานะครับโอ้โห นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นผมก็พยายามที่จะติดต่อให้อีกนะครับว่าแบบไม่ได้จริงๆเหรอครับน้องไม่ต้องเกรงใจก็ได้ช่วยเปิดวาร์ปให้ชาวเน็ตให้ชาว อาร์ โอ ของเราแบบได้รับรู้เหอะว่าน้องมีตัวตนอยู่ตรงไหนประมาณนั้นนะครับน้องก็ตอบกลับมาอีกครับว่า
ฝนตกอีกแล้ว ไม่รู้ ว่าคืนไหนไหน
นี
ลอ่งร้องเล่นๆดูไม่มีอะไรนะ
เออเขาแค่ลองลองลองเล่นๆดูนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลย
อย่าอยู่คนเดียวเลยคืนนี้ คนเจ้าก็คงไม่ได้หลับ
นี่ ก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าข่าวที่สองเราเนี่ยคือได้รับการตอบกลับเรียบร้อยนะครับแต่ว่าในเรื่องของวาร์ปเนี่ยสายข่าวเราก็ยังทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอดูว่าน้องเขาจะยอมใจอ่อนเปิดวาร์ปให้เราชาว อาร์ โอ หรือหนุ่มๆชาว อาร์ โอ นะครับที่กำลังเฝ้ารอนะฮะว่าน้องสาวคนนี้จากชื่อครั้งที่แล้วชื่ออะไรนะได้เปลี่ยนเป็นลาฟาเอลเรียบร้อยนะครับนะน้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะเป็นลาฟาเอลจากเซิร์ฟพอริงไอซ์แลนด์หนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายกิลหรือเปล่าอยู่รีบอร์นแล้วนะฮะตอนนี้ ก็รอดูนะครับว่าจะมีการอัปเดตจากสายข่าวหรือเปล่านะครับสำหรับสาวเสียงปริศนา เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนี้มีอัปเดตแล้วนะครับนะ โอเคครับข่าวที่สามนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับหลังจากอัปเดตล่าสุดมานะฮะวันที่สิบแปดเดือนเก้าที่ผ่านมาหลังจากเซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงไปแล้วเปิดมาปุ๊บ บุคคลผู้นี้ฮะ อยู่ๆเปลี่ยนชุดเลย นอกเหนือจากนะนอกเหนือซะจากว่า ตัวเขาเองจะมีค่าพลังถึงหนึ่งล้านเจ็ดแล้วนะครับอีกแค่ สามพัน หรือ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ เขาก็จะล้านเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยในเซิร์ฟพอนเดล่าหนึ่งเซิร์ฟอื่นผมยังไม่ได้ไปเช็คดูนะครับว่าพรสองพรสามพรสี่พรห้าพรหกพอลิงหรืออื่นๆใดนะครับจะมี ชุดนี้ กันแล้วกี่คนนะฮะแต่ข้อมูลจากสายข่าวนะครับบอกมาแล้วว่า ยอด rebate นะครับที่เมื่อคุณตั้งแต่คุณเล่นเกมนี้มาคุณจะเติมไปกี่แมวกี่บาทกี่แพ็คอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีขั้นของมันอยู่นะครับ ซึ่ง ชุดที่ทุกคนเห็นนะครับนะ มัน เป็นยอดที่เนี่ยถ้าผมไล่ขึ้นไปมันก็จะสูงสุดเลยใช่ไหมครับใน tier ที่คุณเติมเงินในระดับกลางๆจนถึงต่านขึ้นไปเนี่ยคุณจะรู้ว่ายอด rebate เนี่ยมัน มีมีของสมนาคุณให้เสมอสำหรับคนที่เติมนะครับ ซึ่งผมให้สายข่าวไปเช็คมาแล้วนะครับว่าไอ้ชุดที่เขาใส่เนี่ยครับนะ ชุดที่พี่ตาสวอลเกอร์แกใส่เนี่ย มันคือชุดแบบ กษัตริย์ราชสีห์สิงห์คำรามอะไรสักอย่างอ่ะโอ้โหแบบคือมันอยู่ที่ราคานะฮะทุกคน ตีซะว่ามันอยู่ที่ราคา ห้าสิบห้า ล้านนะครับ เติมไปประมาณ ห้าสิบห้า ล้าน นี่คือที่ที่ได้ครบนะครับ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง outfit ที่ผมบอกเลยว่าแพงที่สุดณเวลานี้นะครับ นี่คือตัวละครของทางด้านฝั่งผู้หญิงนะครับ ตัวละครผู้หญิงถ้าใส่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้โห ราชาราชสีห์สิงโตคำราม โอ้โหแบบคือมันใช่อ่ะ มันคือที่สุดอะครับ ของแบบสัญลักษณ์ของการแบบเติมเงินขั้นสุดอะแบบไม่สนอะมีอะไรผมใส่หมดแม็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะชื่อของ costume นี้ครับคือ Lumos Grace นะครับ ผู้ที่จะสามารถครอบครองมันได้เนี่ยก็คือต้องเติมขั้นต่ำที่ไต่ระดับไปนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า ถึงจะได้เซตนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราไปเทียบนะครับกับตัวพีตาสวอลเกอร์นะฮะที่ครอบครองไปที่เรียบร้อยนะครับ อยู่คนเดียวนะในบรรดาเซิร์ฟทั้งหมดตอนนี้ที่ไปไล่เช็คมานะครับ ทั้งหมายถึงครบทั้งเซตนี้นะครับพีตาสแกเนี่ย เท่าที่ผมประเมินนะฮะ ทรัพย์สินที่แกครอบครองอยู่น่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ล้าน M นะครับ rebate ขึ้นแน่นอน เข้าที่คาดการณ์นะครับ จะถูกหรือผิดก็ให้ชาวเน็ตนะครับ ไปตัดสินหรือว่าไปคาดเดากันนะครับ เป็นไง น่าสนใจไหมครับ มีใครอยากได้ไหมฮะ โอ้โห สมมงนะฮะผมว่าสมมงจริงครับ กับที่หนึ่งเซิร์ฟนะฮะ ค่าพลังจะล้านเจ็ดแล้วด้วย ไม่รู้ยัดอะไรตรงไหนไปนะครับนะ ก็รอติดตามนะครับว่าชุดก่อนหน้านี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีการเอากลับมาอีกหรือเปล่านะครับ ที่ตอนนี้ได้ข่าวว่า สี่สิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็จะได้เลยชุดนี้นะครับ ทั้งเซตนะดูเหมือนว่าตอนนี้น่าจะไม่ได้เอากลับมาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะมีอัปเดตอะไรยังไงหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าคุณเติมถึง สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ และ ห้าสิบห้า รับไปเลยครับ เซตเดียวกับแบบพี่ตาร์ทนี่เลยนะฮะ นะโหโคตรอลัง แล้วใครจะตามเขาวะเนี่ย <laughs> ไปฮะ จบกันที่ข่าวที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ข่าวสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับ จากข่าวนะครับ นี่คือเป็นไลฟ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ หรือไลฟ์เมื่อต้นอาทิตย์นะครับ ของอาทิตย์นี้นะครับ ที่ได้ลงข่าวนะครับ มีหนุ่มปริศนานะครับ บอกเลยว่าเดือดมากนะทุกคน ที่ข่าวสุดท้ายนะครับ ข่าวสุดท้ายของวันนี้บอกเลยว่าเมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ผม live stream ไปประมาณวันอังคารหรือวันพุธเนี่ยแหละ มีหนุ่มปริศนานะครับ login ตัวเด็กเข้ามานะครับ มาอยู่ในเซิร์ฟ Pron หนึ่งพอนเทล่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ลั่นลงแชทโลกเลยนะครับ ไล่ไปเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ เดือดแน่นอนนะครับ ก่อนจบข่าวไปในวันนี้ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ ไปดูกันนะ มาเลยครับ โอ้โห แบบกอเลยอะเดี๋ยวผมกอให้นะครับนะ มาเลยฮะ นี่ หลังจากที่พ่อหนุ่มเอเวอร์กรีนนะครับ ลั่นนะครับ ลงแชทโลกไปนะฮะ นะ เป็นไง No this server is too weak นะ Away lost my guild เรียบร้อยนะครับ มึงแพ้กูสองอาทิตย์แล้ว นั่นนี่คือเป็นจุดสื่อเลยนะครับ ว่าเป็นการสื่อแบบยิงสารนี้มาโดยตรงนะครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าแพ้กิวกูมาแล้วสองกิวแล้วบอกชื่อกิวมาเลยนะครับว่ามูนวิวมึงแพ้กูมาสองรอบ มันไม่มีทางหรอกครับ ที่เขาจะหมายถึงกิวใดนะครับ แพ้สองครั้งแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ แพ้สองครั้งนี่แพ้มูนวิวสองครั้งแล้วนั่นก็คือพอนเตล่าหนึ่งนะครับ เห็นเครื่องหมายมงกุฎไหมฮะมูนวิวชนะนะครับ และอีกครั้งหนึ่งก็แพ้อีกแล้วครับ นั่นหมายถึงว่าสารนี้ยิงตรงถึงพอนเตล่าหนึ่งแบบแน่นอนนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้พ่อหนุ่มหัวคนนี้นะครับนะพ่อหนุ่มหัวลั่นคนนี้นะครับแม่งมันเปิดศึกอะเอาง่ายๆมันเปิดเลยอะคือมันไม่ได้เปิดแค่กับกิวพอนเตล่าหนึ่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับนะพอนเตล่าหนึ่งเนี่ยก็รวมกิวเข้ามากันเยอะมากนะฮะรวมใครมาบ้างนะครับ ในกิวเนี่ยรวมทั้งริวนะครับ รวมทั้งเลเจนด์มารวมทั้งออสมา ซึ่งตอนนี้พอนเตล่าหนึ่งคือสามกิวนี้รวมกัน นั่นหมายความว่าไอ้หนุ่มคนนี้แม่งคือใครวะ มึงคือใคร มึงเปิด มึงแบบเหมือนมึงเดินเข้ามาในหน้าบ้านเขาเลยแบบไม่ได้เดินแค่หน้าบ้านนะทุกคน เหมือนมันแบบตีนเปียกน้ำอะลุยโคลนมาปุ๊บเดินเข้ามาในห้องนอน เหยียบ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  เอาตีนป้ายป้ายป้ายถูถูเตียงครับ ชาวพอนเตล่าหนึ่งยอมเหรอครับ ไม่ยอมดิครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่แชทนะครับ โอ้หลังจากที่ไอ้หนุ่มคนนั้นนะฮะเอเวอร์กรีนประกาศลั่นลงแชทนะฮะต้องไปดูเลยนะครับว่าแชทไหลเลยครับตอนนั้นนะฮะมีคนแบบไม่ยอมเลยนะฮะซึ่งหลังจากที่ไอ้หนุ่มเอเวอร์กรีนเนี่ยนะครับได้มาลั่นลงแชทเรียบร้อยนะครับนะ two week เนี่ยครับ away lost my guild นะครับนะแล้วก็บอกระบุชื่อกิลเรียบร้อยว่ากิลคือชื่ออะไร มันมันไม่มีทางเป็นสารอื่นไปได้นะครับ นอกจากการประกาศสงครามนะครับ ในอาทิตย์นี้ผมบอกเลยว่าเดือดมาก นี่มันคือข่าวนอกเหนือจากความบันเทิง นอกเหนือจากดราม่าแล้วแม่งคือข่าวแบบการเมืองสัสๆนะครับ ในเกม Ragnarok Origin เรานะฮะผมบอกเลยว่า ชาวพอนเนล่าแม่งไม่ยอมอ่ะ คุณไปดูแชทกันเลยนะครับ มันไหลเลยอ่ะแบบผมแบบวันนั้นนั่งเปิดนั่งอัดคลิปเลยอ่ะว่าแบบเฮียงานเข้าแล้ว งานนี้แม่งลั่นกันแล้วอ่ะเออเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ดูว่าจะมีการตอบโต้จากชาวพอนเดล่ายังไงบ้างนะครับ นักฆ่าเศษขี้เล็บตีนก็ <laughs> แท็กเลยฮะว่า buffalo มึงเป็นควายเหรอไอ้สัตว์นี่พิมพ์เลยครับนะฮะใส่ก่อนให้เลยครับ แบบเปิดเลยครับ มาถึงปุ๊บเปิดเลยครับ นี่ เดี๋ยวขอผมขอกออีกทีนะฮะนะน่าจะพอรู้นะครับว่าหลังจากที่มาโยนระเบิดกันแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นชาวพรเราไม่ยอมนี่เขาตอบโต้กันยังไงไปดูนะฮะนักฆ่าเศษขี้เล็บนี่เปิดก่อนเลยครับ อืมอยู่ครับผมเป็นควายเหรอ <laughs> นี่ผมแปลให้นะครับ ผมไม่ได้ว่านะนะครับ แล้วก็ตามด้วยแบบ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่รู้เรื่องครับเขาบอก English please <laughs> นี่ English please <laughs> ขอ English please ว่ะนะฮะ English please แล้วยังไงครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เปิดกลับเลยครับนะนะค่าเศษขี้ตีนเนี่ยครับเอ้ยเศษขี้เล็บเนี่ยนะครับ ก็ใส่ต่อเลยฮะคุยมาแล้วครับนะ แบบโอ้โหวันนั้นผม นั่ง stream อยู่นี่ผมขำลั่นเลยแบบเอาแล้ว แบบส่งหน้าเหรอมึงมึงเปิดอย่างนี้เลยเหรอนะบางคนก็พิมพ์คำแม่ไอ้เหี้ยแบบเต็มเลยอะไรวันนั้นนะครับโอ้โหแบบ โอ้โหเดือดจัดอ่ะมึงจะเอาเหรอเหมือนกันอย่าไปยอมเนี่ยพิงวีนอมก็ใส่ต่อเลยฮะอย่าไปยอมสิพวกเราไอ้มันมาเปิดแล้วนะฮะนะฮะแต่อย่าเต็มเลยนะฮะเมื่อกี้อะไร โอ๊กนี่เปิดเลยนะฮะโอ๊กบอกไอ้หน้าหมี <laughs> ดูเหมือนจะอดรนทนไม่ได้นะครับนะชาวบ้านใครใครก็รักอะครับนะหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันเว้ยเออไอ้เหี้ย มึงมาแหย่มเลยอะถึงหน้าบ้านเลยเหรอวะนะครับนี่ก็เป็นข่าวที่ผมมองว่าเนี่ยครับแล้วก็มีการตอบโต้กันต่อนะฮะจากในแชทนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนะครับนะ ว่าเขาจะตอบกันว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ เลื่อนกลับไปอีกทีนะฮะนะฮะ Go back to your server tell daddy you เป็นควยไรไอสัตว์ <laughs> นี่เป็นไงเป็นไงนะข้าเสร็จที่ตีนเป็นไงเออเป็นไงเขาบอกกูไม่ไหวแล้วมึงกลับไป tell your daddy ไปฮะมึงเป็นควยไรสัตว์ <laughs> นี่ เป็นไงแล้วที่ก่อนหน้านี้ครับมีครับนี่ I don't understand all your Thai burden แปลว่าอะไรวะทุกคน ใครที่ดูข่าวนี้อยู่นะครับพอที่จะแปลได้ไหมว่า burden นี่แปลว่าอะไรนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะฮะ เออ ว่าตอบโต้กันโอ้โหมันอยู่ครับวันนั้นน่ะผมลงแรงลงไอ้กิจกรรมไอ้นี่อยู่ครับอนิมาผมลงกิจอนิมาอยู่ผมไม่เป็นอันลงเลยอะวันนั้นนะแบบลั่นอยู่อะครับหัวเราะเลยตอนนั้นน่ะเออ นั่งฟังเขาแบบด่ากันนะครับนะ สุดท้ายนะครับก็จบกันไปที่ว่าเอเวอร์กรีนนะครับไอ้หนุ่มปริศนาเนี่ยที่มาสร้างตัวเด็กแล้วมามาปั่นในแชทโลกของเซิร์ฟพอหนึ่งนะครับก็บอกว่ามึงไม่ต้องไม่ต้องมาบอกให้กูไปบอก your daddy อะไรของมึงหรอกมึงก็ไฟล์มีดิชื่อกูเลยนะเวลาลิสเนี่ย เวลาลิสเชื่อไหมกูอยู่กิลมูนเวลทำไม easy bro เอาละฮะหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะมีการปะทุนะครับมีลาวากระเด้งขึ้นไหมมีไฟจะเล็ดลอดออกมาไหมจากเซิร์ฟพรหนึ่งและมูนเวลนี่พรอะไรพรพรพรเจ็ดป่ะครับ น่าจะพรสี่นะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บ นะมันจะมีการปะทุกันเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะฮะ จากประวัตินะครับมูนเวลนี่น่าจะอยู่พร พรไหนอะ น่าจะพรสี่นะครับเพราะว่าในกิลด์นี้ก็มีทั้งทอมมี่จีจีบอมบอมนะครับนะวูดเบิร์ดแฮนไฟเดี๋ยวเราไปดูครับมีชื่อคนนั้นอยู่ไหมนะเวอร์ลาลิสเนี่ย เออมิสเตอร์เวอร์ลาลิสคนนั้นนะครับไม่รู้มีอยู่ไหมอยู่สนามหลักหรือเปล่า อ่ะลองมีไหมครับ ลองไปเช็คดูนะฮะเออ โฟลีโคเวอร์นี่ก็เป็นมิสเตอร์เชอร์เล็กนะฮะ เอาวะ เรามาหานะครับ นี่ไงเจอแล้วดิ แล้วตัวเขาตัวหลักเลยดิ ที่เขาเปิดอ่ะโอ้โห ลาลิสนี่นะครับซุปโนด้วยเฮีย นี่ตัวตึงนะเนี่ยยศก็ไม่ใช่เล่นนะอีกนิดนึงจะขึ้นม่วงแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ไอ้หนุ่มคนนี้นะครับ เข้ามาประกาศศึกถึงขนาดนี้นะครับ เราก็ได้แต่เฝ้ารอนะฮะว่าชาวคอนเทล่าหนึ่งแล้วก็กิลคอนเทล่าหนึ่งที่รวมกันมาแล้ว จะต่อกลับเขายังไงนะครับ ในศึกโลกิที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูเลยนะครับว่าจะหมู่หรือจ่านะฮะรอดูเลยว่าชาวคอนเทล่าหนึ่งเขาจะต่อกลับว่า อืมก็อาจจะไม่พูดเยอะ ก็เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์ก็แล้วกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะหรือ อีกฝั่งหนึ่งที่เขามาเปิดศึกขนาดนี้เขาอาจจะพูดถูกก็ได้นะครับว่าแบบมึงอ่ะไม่เท่าไรหรอกเอออะไรประมาณนี้นะฮะถือว่าเป็นสีสันก็แล้วกันนะครับ ก่อนช่วงโลกิครับนะครับนะฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือไลฟ์สดนะครับ ฝากติดตามลุงลิ้นด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับชอบแบบไหนอะไรยังไง หรืออยากแนะนำอะไรลุงลิ้นนะครับ พิมพ์ได้เลยนะฮะยินดีต้อนรับมากๆนะครับ เดือดไหมฮะ ชอบไหมฮะ ทั้งดราม่าทั้งข่าวการเมือง ทั้งข่าวสารอัปเดต patch นะครับ มีถึงความ entertain ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Lynch Lawter นะครับ ไม่ว่าจะเกม Ragnarok หรือเกมใดๆก็ตามนะครับหากเพื่อนๆที่กำลังอยู่ในวงการแวดวงของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ เจอลุงลิ้นได้ก็ฝากทักทายกันให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วยการคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ และกดไลค์กดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีความบันเทิงอัปเดตขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับ เจอกันจ้ะ
อยากใส่เขาแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วหัวเก๊กตาหนึ่งฝากรอยติดเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งอยาก